รู้แล้วอึ้งสาวงามคนนี้เคยถูกแฟนทำร้ายร่างกาย แต่ไม่ยอมเลิกเพราะเหตุนี้ ต้องบอกเลยว่าแอนชิลี สก๊อต-เคมมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 เป็นผู้หญิงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถด้านกีฬา มีความมั่นใจเกินร้อย พร้อมผลักดันให้สาวๆ สวยและมั่นใจในแบบตัวเอง จนทำให้เกิดแคมเปญ Real Size Beauty เพราะปัจจุบันเธอคือนางแบบ Curve Model ที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งขนาดกลางไซส์ 10-14 ซึ่งเธอจึงนำสิ่งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีรูปร่างเดียวกับเธอ ล่าสุดแอนชิลีได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show พร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ ทั้งเรื่องการประกวดและเรื่องราวความรักที่ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยจริงๆ และขนาดสวยระดับมงลงก็เคยอกหักได้เลยเข็ดกับความรักและปิดใจไม่ให้ใครเข้ามาเลย พร้อมเปิดบทเรียนความรักที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของแอนชิลี ถูกแฟนตบตีถึงขั้นทำร้ายร่างกายที่ยอมเพราะกลัวเหงา แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้แอนยอมจบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดขนาดนี้ได้คืออะไร ไปฟัง บางคนบอกว่า Real Size Beauty อย่างนี้อ้วนแค่ไหนก็ประกวดได้หรอ แอน แอนชิลี แอนคิดว่าความคิดนี้มันด้อยค่า พูดถึงว่าแบบน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้หรอ ร่างกายใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ที่จะประกวดได้ แอนว่ามันแล้วแต่ว่าเราสุขภาพดีไหม เราเป็นสวยในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่อ้วนแค่ไหนก็ประกวดได้ แต่ต้องสุขภาพดีด้วย แล้วมีคนมาจีบเยอะไหม แอน แอนชิลี ไม่มี ตอบเสียงสูง อันนี้จริงค่ะ หัวเราะ เพราะคนคิดว่าหนูโดนจีบเยอะ ตอนเด็กๆจะบอกว่าไม่ค่ะ ไม่เลย ไม่มีใครมาจีบเรา แล้วเราไปจีบใครหรือเปล่า แอน แอนชิลี มีค่ะ ใช้เวลากับเขาคือแบบหาข้ออ้างไปฝึกบาสกันไหม ไปเล่นบาสกันไหม ถ้าเขาให้เวลากับเราเยอะๆ แปลว่าเขาเริ่มชอบเรา แต่เราก็หาทุกวิธีทางให้เขามาใช้เวลากับเรา มันก็ work นะคะ สวยระดับมงลงก็อกหักได้ เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นไปต่อกันไม่ได้ แอน แอนชิลี แอนเป็นคนที่เวลารักใคร เราจะให้เต็มที่ เขาก็มีคนใหม่ เราร้องไห้อยู่ประมาณ 5-6 เดือนเลยค่ะ ตอนนั้นคือปิดใจเลย ไม่เปิดรับใคร เพราะว่ามันเหมือนเข็ด กลัวจะต้องกลับไปเจอความรักแบบเดิม ก็เลยไม่ได้ให้ใครเข้ามาเลย แล้วความรักครั้งหนึ่งถูกคนที่คบด้วยเขาทำร้ายร่างกาย ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น แอน แอนชิลี ตอนนั้นแอนเพิ่งย้ายไปออสเตรเลียนะคะ ช่วงนั้นมันก็มีความเหงา แต่ว่าไปไปมาๆแล้ว มันก็เป็นการคบที่ไม่ดี การคบที่ไม่มีแบบการให้เกียรติกันและกัน มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตเรา ก็คือมีการด่า มีการผลัก มีการตบ ทำร้ายร่างกาย แล้วจุดเปลี่ยนจริงๆเกิดขึ้นจากอะไรที่แอนยอมออกจากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนี้ แอน แอนชิลี ตอนแรกเราก็อดทน แต่ไปไปมาๆแล้วมันไม่ใช่ เราไม่ควรอดทนเรื่องนี้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปกติ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขาเคยถึงขั้นขู่ฆ่าเราไหม แอน แอนชิลี มีค่ะ ความรักครั้งล่าสุดเป็นอย่างไร แอน แอนชิลี เราก็พูดตรงๆไปเลยว่าเราชอบนะว่าน่ารักเท่านั้นเอง เรามีความกลัวไหมในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ แอนชิลี ไม่ค่ะ เพราะว่าเราให้คุณค่าตัวเอง เรารู้ว่าบทเรียนจากอดีตคืออะไร ตอนนั้นเราให้เขาคือทุกอย่าง แต่ตอนนี้เราให้เขาดูแลเรา ถ้าไม่ดีเราก็ไปแค่นั้นเอง